กรณีที่เราฟังว่าไม่เชื่อถืออรรถกถาเนี่ยอรรถกถาจารย์น่ะเป็นพระอรหันต์ในยุคหลังพุทธกาล แล้วเขาเขียนอธิบายขยายความพุทธพจน์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเขาขยายมันกว้างขึ้นละเอียดขึ้น ทีนี้ถ้าเราอยู่ยุคปัจจุบันเราบอกว่าไอ้ที่ขยายความมาเนี่ยเชื่อถือไม่ได้เชื่อถือได้เฉพาะพุทธพจน์ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปอ่านพุทธพจน์จริงๆแล้วเราขยายความได้ไหมล่ะ เราบอกว่าจะบอกว่าเราฉันขยายความได้อ่าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเรากำลังจะไปทำหน้าที่แทนอรรถกถาจารย์ ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราก็ต้องลองคิดก่อนว่าความสามารถเรากับอรรถกถาจารย์น่ะ มันคนละชั้นกัน ไอ้ฟังว่าคนละชั้นนี่เหมือนเราแจ๋วนะไอ้คนละชั้นน่ะคือท่านน่ะพระอรหันต์และนี่ยุคนี้ปุถุชนแล้วโยมควรจะเชื่อปุถุชนหรือเชื่อพระอรหันต์มากกว่ากันล่ะ
เพราะเขาคิดว่าเขาเจ๋งไง
เออ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นในการที่บอกปฏิเสธไม่เชื่ออรรถกถาเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บอกตรงๆเลยว่ามันมันอันตรายมากนะอันตรายมากต่อผู้คนที่ที่ไม่เชื่อว่าฉันจะไม่เชื่ออรรถกถาเชื่อแต่พระบาลีอ่ะ ต้องต้องคิดอย่างนี้เลยนะ นะแต่ถ้าถามว่าบอกว่าอรรถกถาอาจจะมีผิดมีเพี้ยนไปบ้างมันก็อาจเป็นไปได้นะแต่ถ้าให้เราเป็นคนตีความเรายิ่งเพี้ยนหนักกว่าอีก คุณมั่นใจในความสามารถตัวคุณขนาดนั้นเลยเหรอโอ้แสดงว่าสุดยอดอาตมาไม่มั่นใจเลยว่าเราจะตีความพระบาลีได้อะ
อืม
มันสั้นมากเลยนะอย่างไม่ต้องมากดูแค่พระพิธรรมแค่คำคำเดียวเขากุศลธรรมมา ผู้เจ้าเขียนแค่นี้ถ้าแปลภาษาไทยก็คือธรรมที่เป็นกุศลแค่นี้จริงๆไม่ได้อธิบายอะไรเลยอ่ะ มันไม่มีคำมาขยายความออกมาเลยอ่ะแล้วถ้าไม่มีอรรถกถาเราจะขยายความว่ายังไงครับว่าไอ้ธรรมที่เป็นกุศลอะไรกุศล มันคำจำกัดความมันอยู่แค่ไหนอะกุศลอะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่เราเรียนเนี่ยที่เรามีคำแปลกันเนี่ยอรรถกถาทั้งนั้นเลยนะจะบอกให้ แต่ว่าเราเห็นคำแปลแล้วรู้สึกเลยโอ้โหไม่ธรรมดา
ยากขนาดนี้
เออแล้วถ้าให้เราแปลเองเราจะแปลได้แค่ไหนกันเชียว ให้เราขยายความเราจะขยายได้แค่ไหน แค่ไหนเรียกว่ากุศลบ้าง เรานึกไม่ออกเลยนะแต่พอเรามาเห็นภาพดวงจิตเนี่ยถ้าอย่างโยมดูภาพที่มันเป็นสีเห็นไหม เราจะเห็นแล้วพอเป็นธรรมที่เป็นกุศลท่านแบ่งไว้เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วเป็นสามระดับเป็นมหากุศลเป็นมหาคตากุศลแล้วก็เป็นโลกุตระกุศล เห็นไหมก็คือแบ่งชัดเจนเลยกุศลมีสามระดับ ระดับชั้นต้นที่เรากำลังพูดถึงคือมหากุศลแปดนี่ไงระดับชั้นต้น
อันนี้ก็ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้
อันนี้เป็นของอรรถกถาที่อธิบายขยายความมาอีกทีหนึ่ง
นี่ทั้งหมดเลยก็เหมือน
ทั้งหมดเลย
ก็ก็ท่านบอก
ถ้าถ้าหากว่าเอาเฉพาะพระบาลีมีอยู่แค่นี้เองอะโยมเอก
ใช่ กุศลธรรมมาแค่เนี้ย
กุศลธรรมมากุศลธรรมมาพยากตาธรรมมา มีอยู่แค่นี้เอง
แล้วเราจะเข้าใจไหมถ้าไม่ได้ท่านหมายถึง
เออ แล้วถ้าไม่ขยายความเราจะเราจะเรียนอะไรกันนะ เรา
เอ๊ะ
เราจะมาขยายกันเองเลยเหรอโอ้โห
ทำทำไมพระพุทธเจ้าท่าน ย่อย่อ
ก็เพราะว่ามันเป็นไปตามยุค
ไว้
สมมุติว่าอาตมาอธิบายแล้วโยมเอกเข้าใจเสร็จแล้วอาตมาจะอธิบายเพิ่มไหม ไม่ต้องขยายเพิ่มแล้วก็โยมเอกเข้าใจแล้วก็เข้าใจหมดแล้วจะอธิบายเพิ่มอีกทำไมอ่ะ
แล้วตอนนั้นท่านเทศให้พระสารีบุตร
นึกออกใช่ไหมเพราะนั้นพอพูดเนี่ยพระเจ้าพูดแล้วคนฟังเข้าใจท่านก็จบแล้วแค่นั้นเหมือนเหมือนใช่ที่ตอนเล่าให้พระสารีบุตรฟังเรื่องพระอภิธรรมเนี่ยเล่าย่อกว่าสมัยเล่าให้เทวดาฟังอีก
แต่แต่ท่านก็ท่านก็รู้ล่วงหน้าเนี่ยว่าคน
เห็นไหมเพราะว่าท่านเข้าใจไง
คนต่อมาจะโง่
ยุคต่อมา
ใช่รู้ล่วงหน้าอย่างนั้นแต่ว่าถามว่าแล้วจะอธิบายไปทำไมในเมื่อคนยุคนั้นเข้าใจแล้วอะ
เผื่อ
โยมเวลาโยมเอกรู้อะไรอย่างนี้เวลาโยมเอกนึกภาพนะโยมเอกรู้เรื่องหมดแล้วแล้วก็มีคนมาพูดเรื่องที่เรารู้เรื่องให้ฟังหมดแล้วเราอยากฟังอีกไหม เราจะรู้สึกไม่ค่อยอยากฟังแล้วก็เรารู้เรื่องแล้วนี่ไงอ้าวเพราะฉะนั้นถามว่าท่านจะเทศให้ฟังไปทำไมในเมื่อคนฟังก็จะรู้สึกไม่อยากฟังแล้วอะ
ไม่ค่อยอยากฟัง
ถูกไหมก็เรื่องที่เรารู้หมดแล้วจะฟังอีกทำไมอะไรเงี้ย
อาจจะมีฉบับเต็ม
โอ้ไม่ได้ก็มันไม่มีคนสงสัยอะ
ไม่
คือมันไม่มีคนสงสัยเลยไงแล้วจะแล้วจะแล้วมันจะอธิบายทำไมอะใช่ไหม เออนึกออกไหมคือในเมื่อยุคแต่ละยุคมันต่างกันนะมันจะทำยังไงได้ล่ะ ใช่ไหม ยุคอรรถกถาเองเนี่ยที่เขาอธิบายทุกวันเนี้ยโยมเอกลองดูสิว่าหนังสือเนี่ย เรามาอ่านเองเราก็ยังรู้สึกยังงงๆอยู่เหมือนกันก็ต้องมาอธิบายกันอีกทีนึงเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเข้าใจกันเหมือนกันอ่านแล้วก็ยังงงๆเลยว่าอธิบายอะไร อะไรบางทีเราก็ยังบางจุดก็ยังรู้สึกไม่ละเอียดพอนะเพราะว่านี่ไงมันไม่เท่ากันแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เรารู้เรื่องหมดแล้วเนี่ยมาเล่าให้เราฟังเราก็รู้สึกแบบว่า มันรู้แล้วอ่ะต้องเล่าอีกทำไมอ่ะก็อธิบายแล้วทำไมก็เข้าใจแล้วอ่ะต้องอธิบายซ้ำอีกทำไมอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเหตุปัจจัย แล้วก็อย่างต้องไม่ลืมว่ามันเป็นเหมือนบารมีของแต่ละคนคนเกิดในยุคนั้นก็เป็นบารมีที่ได้ฟังแล้วก็ได้บรรลุ พระเจ้ามาโปรดก็มาโปรดเพื่อบารมีของคนยุคนั้นนั่นแหละ ไอ้คนยุคถัดมาเป็นยุคที่บารมียังไม่พอ นะก็ต้องดิ้นรนสู้กันต่อไป เออเราเราก็อธิบายเราก็ฟังคำอธิบายขยายความอะไรกันต่อๆไปเรื่อยๆจนเดี๋ยวเราเกิดเราไปอยู่ในยุคที่เราจะได้ฟังธรรมจากพระเจ้าและบรรลุเดี๋ยวถึงตอนนั้นเราก็จะรู้สึกว่าโอ้อธิบายแค่นี้พอแล้วไม่ต้องมากเข้าใจแล้ว เออบรรลุแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเป็นแต่ละยุค แต่พวกเราเองอ่ะเราก็เคยมีทั้งหลายแบบเลยโยมคือแบบทั้งฟังแบบสั้นๆฟังยาวๆมีหมดทุกแบบแหละ เพราะเราเกิดมาหลายชาติแล้วดีไม่ดีเราก็เคยเกิดยุคนั้นนะนะ แล้วยุคที่พระเจ้าอยู่นั่นแหละเราอาจจะเคยเกิดแต่ว่าเราฟังพระเจ้าพูดแล้วเราก็ไม่เข้าใจ แต่จะถกแต่ว่าทำไมพระเจ้าไม่ขยายความต่อเพราะขยายยังไงเราก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าเราจะไม่เข้าใจอ่ะ พระเจ้าก็เห็นแล้วไอ้นี่มันเหรอถ้าเป็นเหมือนเหมือนกับอะไรนะเหมือนดอกบัวก็มองดูไอ้นี่มันอยู่ใต้โคลนตม
มีหินทับ
แถมยังมีหินทับอีกเหรอ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอธิบายกับมันหรอกมันไม่รู้เรื่องหรอก
ทำไมไม่ ทำไมทำไมไม่มีสักคนที่สงสัยไปถาม
สงสัยอะไรอ่ะ
ไม่สงสัยว่าทำไมไม่มีสักคนที่แบบไม่รู้แล้วถามท่านหน่อย
อ๋อ
รู้เขาเก่งกันหมด
<laughs> เก่งกันหมดทุกคน
ก็ไอคนที่ไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆอ่ะอธิบายยังไงก็คงไม่รู้นะ เออ แล้วก็สมัยสมัยโบราณการทรงจำพระไตรปิฎกมาใช้ระบบการท่องกันทบทวนกัน มันถึงได้เก็บมาถึงพวกเราได้นะแล้วพอถึงยุคพวกเราพวกเรานี้เริ่มไม่ท่องกันแล้วอ่ะ ยิ่งเรามีเครื่องมือทันสมัยเราก็ยิ่งไม่ท่องเลยอ่ะมันก็จะยิ่งหายไปเรื่อยๆนะจะบอกให้ถ้าเราสงสารพวกรุ่นต่อๆไปเราก็ช่วยกันท่องไว้ด้วยนะจะได้เก็บเก็บท่องส่งต่อให้เขาจริงๆถึงแม้เราจะมีเครื่องบันทึกอะไรสารพัดก็จริงนะแต่การทรงจำการท่องเอาไว้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเวลาเราท่องจำเราไม่ได้ท่องแค่เป็นตัวตัวอย่างเดียวแต่เราเหมือนกับทำความเข้าใจด้วยไง พอทำความเข้าใจเราจะเข้าใจในสิ่งที่กระดาษมันอ่านแล้วไม่เข้าใจนะ หนังสือเนี่ยเราสังเกตดูบางครั้งอ่ะอ่านแล้วไม่เข้าใจต้องฟังด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันทรงจำไปด้วยจะได้อธิบายให้คนรุ่นต่อๆไปได้จะได้ส่งสืบเป็นไม้เป็นทอดๆกันไปจนถึงรุ่นหลังๆด้วยนะ